ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เช่นเคยนะครับแบบนี้เป็นประจำเลยทุกวันนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับประจำวันที่ 31 มกราคมศุกร์ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับแล้วเราก็จะเริ่มต้นใหม่เนาะในเดือนหน้านะครับก็คือเดือนกุมภา โอ้โหถือว่าเป็นการปิด ส่งท้ายของตรุษจีนได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ Take Profit ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็เลย รู้สึกว่า ถึงเราจะไม่ได้อั่งเปาจากที่อื่นนะครับแต่ตลาดเซ็ตก็ยังให้อั่งเปากับเรานั่นเองนะครับ สบายใจ ทีนี้นะครับก็ ถามว่ามันมีข่าวอัปเดตอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับในส่วนของตลาดเนาะก็ยังคงข่าวเดิมๆแหละครับในพวกภาษีพวก การพวกอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับที่ยังปรับตัวทรงๆเนี่ยช่วงนี้เราก็หน้าที่ของเราคือติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วงั้นไปลุยกันเลยครับผม ตลาดเซ็ตนะครับวันนี้ ถือว่าปิดขึ้นมายืนได้ดีนะในมุมมองของมาร์คนะครับยืนได้ดี แต่พอดีมาร์คทำสรุปมาให้นะครับของเดือนเนาะ ก็เป็นของเดือน มกรานะครับหลักๆเลยเนี่ยที่ทำสรุปตัวนี้มาให้คืออยากให้เห็นนะครับว่า แนวโน้มของเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับที่เขาเล่นเทรดกันเนี่ยเขาเทรดกันโดยที่ กลุ่มไหนซื้อเยอะกลุ่มไหนซื้อน้อยกลุ่มไหนขายออกเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็หลักๆเนี่ยจะเห็นว่าต่างชาติซื้อกลับเข้ามานะแต่ว่ากองทุนนะครับก็ยังขายอยู่เนาะโบรกเกอร์ก็ซื้อครับ แล้วก็รายย่อยอย่างพวกเราก็ซื้อแสดงว่าที่เขาบอกว่าเดือนมกราจะเป็นเดือนที่ชาวต่างชาติเขาเข้ากลับมาซื้อเนี่ยอันนี้จะพูดว่าจริงไหมก็เริ่ม สถิติมันก็บ่งบอกออกแล้วเนาะทีนี้เราต้องไปลุ้นแล้วนะครับว่า Sell in May <laughs> โอ้ก็อีกกี่เดือนอ่ะอีกหลายเดือนอยู่แต่ว่า Sell in May เนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาคิดเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอเค หลังจากเราเห็นภาพรวมไปแล้วทีนี้เราไปดูในส่วนของทรงของมันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้มันขึ้นมายืนตรงนี้ นะครับมาร์คมองว่า มันเป็นการกลับตัวอ่อนๆนะที่ยังไม่ได้แบบ คือถ้าจะกลับตัวแบบเจ๋งๆกลับตัวแบบดีๆเลยเนี่ยคือต้องเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่พอมันกลับตัวแบบนี้ทรงก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ รู้สึกว่ากลับตัวแบบจริงจังอ่ะดังนั้น แนวรับตรงโซน 1,630 เนี่ยก็ยังเป็นแนวรับของตลาดเซ็ตที่มองว่า มันก็แข็งแกร่งอย่างที่เขาพูดกันไว้เนาะหลายคนเขาก็พูดกันไว้ วิธีการวางแผนรอบนี้วางแผนยังไงนะครับก็หลักๆเลยตัวไหนที่เราสามารถ take profit ได้แนะนำให้ take ออกไปก่อนนะแล้วก็คือส่วนหนึ่งคืออยากให้ทุกคนได้กำไรนะครับกับการเทรดหุ้นเนาะ แล้วก็ 2 คือเกิดมันมีการปรับตัวย่อหรือว่าขยับตัวลงอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีเงินนะครับที่จะเตรียมที่จะเข้าไปซื้อในหลายๆตัวนั่นเองนะครับ โอเค ตลาดเซ็ตวันนี้บวกไป 9 จุดครับโอ้โหตอนขึ้นไป 10 กว่าจุดเนี่ยดีใจมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็กลับลงมาแค่ 9 จุดเนาะ สถาบันนะครับลบ300นะครับก็ยังขายต่อเนื่องเหมือนเมื่อกี้ตามสถิตินะครับบลจ.วันนี้ซื้อครับต่างประเทศซื้อแล้วก็ในประเทศ ก็ขายออกเช่นเดียวกันแต่ให้ดูตรงนี้ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้แค่ 68,000 ล้านเนาะปกติวันก่อนหน้านี้วันศุกร์ใช่ไหม 90,000 ใช่ไหมถือว่าเยอะนะครับวันนี้กลุ่มที่กลับมานะครับก็จะเป็นกลุ่ม small cap เนาะพวก MAI เนี่ยวันนี้ถือว่าฟื้นขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ middle cap ก็ขึ้นเยอะครับแล้วก็ large cap มาน้อยแต่ก็มานะครับสำหรับ large cap เนาะ ทีนี้เดือนหน้าเนี่ยโอ้โหกุมภามีวันหยุดตลาดเซ็ตคือวันที่16วันเดียวอันนี้ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ กลุ่ม food ขึ้นได้วันเดียวเท่านั้นแหละครับก็ลงต่อเนาะ insurance กับ finance วันนี้ กับพวกแบงก์แล้วก็ finance เนี่ยขยับตัวค่อนข้างดีนะครับในทรงนี้ Energy ครับ มันจะพอดี ถ้าได้เห็นข่าวเนาะเกี่ยวกับพวกรถ EV เนี่ยตัวมันก็ผลักดันพวก Energy ขึ้นมาแล้วก็ E-commerce ในกลุ่มนี้มันยังเป็นกลุ่ม community ที่คนยังซื้อเนาะมันเป็นของจับจ่ายใช้สอยครับมาบอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นของจำเป็นปัจจัย4คนมันก็ยังต้องการอยู่นะครับในส่วนนั้นแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ขึ้นมาเนาะไม่พอยังดันกลุ่มของ Transport ขึ้นมาด้วยนะครับในกลุ่มส่งออก โอ้ถามว่าธีมที่น่าเล่นช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าจะเป็นพวก Transport นะครับที่มาร์คเล่นเนาะพวกก็จะเป็นแล้วก็จะเป็น Commerce ถูกไหมแล้วก็ Food นะครับ3กลุ่ม ที่จะสนใจเป็นหลักเนาะโอเค ไม่เสียเวลาครับไปลุยกันเลยนะครับว่าตัวที่เราทำการบ้านเนาะ ไม่ใช่ตัวนี้ ต้องเป็นตัวนี้ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวQuality House เนาะตัว QH ตัวนี้ถือว่าย่อพักตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าพักตัวแบบนี้มองว่าเป็น sideway <laughs> ทรงที่บอกว่าเป็น sideway เพราะว่า 1 คือจาก กราฟก่อนหน้านี้นะครับพอมันจะทะลุแนวต้านเนี่ยมันกลับมายืนตรงนี้ ก็มีความ เสียวๆเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมี gap ตรงนี้แต่ไม่ยอมขึ้นไปปิด gap ให้ พอมันไม่ปิดฮะมันก็เลย กลัวว่ามันจะย่อลงมาหนักเนาะดังนั้นแนวรับก็มองที่เดิมนะครับ 2.3 นะครับ เนาะสำหรับตัว QS เนาะ แต่ทรงก็ยังไม่ได้เสียอะไรมากมายนะครับตัวนี้ยังถือว่าได้อยู่ ตัวต่อมา SC นะครับโอ้โหวันนี้ SC นี้ พอล่อขึ้นไปจะเกือบถึงแนวต้าน นะครับแล้วก็ ทิ้งกลับลงมาเนาะแนวรับก็ 3.74 เช่นเดิมที่เดิมแหละครับ ส่วนหนึ่งนะครับมาร์คเตือนเสมอแหละนะครับในการเทรดเนาะสำหรับคนที่มาติดตามมาร์คนะครับว่า ทำไมมันต้องมีแนวรับทำไมมันต้องมีแนวต้านทำไมมันต้องมีจุด stop loss นะครับ เหตุผลเลยนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่เนาะ คำว่าแนวรับของมาร์คคือจุดที่น่าสนใจนะครับเป็นแนวต้านเก่าที่เขาเคยทำไว้ เนาะดังนั้นถ้ามันเป็นแนวต้านเก่าอ่ะ มันก็เป็นว่าอาจจะมีคนไปรับของในช่วงนั้นเยอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นแนวรับเนาะส่วน stop loss เนี่ยคือจุด low ของคลื่นนั้นที่เขาเคยทำไว้ นะครับถ้ามันหลุด low เก่า ถ้ามันหลุด low แรกมันจะไปหา low ต่อไปนะครับดังนั้นก็เลยเป็นจุด stop loss นั่นเองส่วนแนวต้านเนี่ยมันคือแนวที่คนเข้ามาซื้อเยอะนะครับ มันเลย เวลาถึงตรงแนวต้านทีไรมาต้อง take profit เนาะเดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูมีตัวหนึ่งก็ take profit ไปแล้วเหมือนกันเพิ่งซื้อไปสัปดาห์ที่แล้วเองนะ ตามหุ้นรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนี่แหละแล้วก็ take profit ไป นะครับสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าขายหมูหรือเปล่าแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ตัว SC จะเห็นไหมว่าเกือบถึงแนวต้านตรงเนี้ยแล้วก็ ทิ้งแบบยาวเลยอ่ะไปดู time frame ย่อยหน่อย เนี่ยตอนช่วงเช้าเปิดกระโดดขึ้นไปแบบคิดดูครับจาก 3.8 อ่ะขึ้นไป 3.98 อ่ะ แล้วค่อยๆเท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 จนลงมาถึงขนาดเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยในมุมของม้ามองว่าหมดรอบนะครับถ้าแบบนี้นะสำหรับตัว SC นะก็ขอปล่อยผ่านไปก่อนเนาะ แต่ถ้าลงมาแบบโซนแถวๆเนี้ยก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่แนวรับก็ยังมองที่เดิมนะ 3.74 เอาไว้เฝ้านั่นเองตัว WHAUP นะครับตัวนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสวยเนาะมาที่แนวรับด้วย นะครับตรงนี้ 4.10 นะครับตอนนี้ก็ไปยืน 4.14 ตัวนี้น่าสนใจ อยากจะบอกว่าตั้งไว้แต่ไม่แมทเซ็งครับแนวต้านนะครับก็วางไว้ที่เดิมนะ 4.22 นะครับสำหรับตัวนี้ ตัว WHAUP ถือว่าน่าสนใจนะครับในกรอบนี้นะ มาจะดูทรงในกรอบนี้เท่านั้นนะครับ ว่ามันยังไหวหรือเปล่าเนาะถ้าหลุดตรงนี้ไปก็แนะนำให้ฟิวนะครับผ่าน ตัวต่อมาครับลิชชี่นะครับ ตัวลิชชี่เนี่ย ทำไมกรอบมันไปอยู่ข้างบนวะ ตีใหม่แล้วกัน โอ้ลิชชี่นี่ลงมาถึงแนวรับพอดีเลยครับลิชชี่แนวรับอยู่ 1.42 ครับ stop loss 1.35 แล้วก็แนวต้าน 1.51 จริงๆตัวลิชชี่เฮ้ยหรือว่ารอบที่แล้วไม่ได้ใส่มาแต่ทำไมมันเด้งขึ้นมาวะ เหมือนไม่คุ้นเลยอ่ะไม่ว่ากัน นะครับดังนั้น ตัวลิชชี่เนี่ยก็เป็น ทรงหน้าลุ้นอะทรงหน้าลุ้นนะครับทรงหน้าลุ้นมากเลยสำหรับลิชชี่ อ่ะก็ยังให้ไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับตัวลิชชี่เนาะ แนวต้านนี้โดนกด2รอบแล้วนะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับตัว SFT นะครับตัวนี้ก็ พักฐานเถอะพักฐานอยู่โซนนี้แหละนะครับ ก็หุ้นตัวนี้หลักๆเลยนะก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับทั้งที่กลุ่มส่งออกหลายตัวเนี่ยขยับนะ ขยับตัวเองกลับขึ้นไปนะแต่ว่าตัว HFT ก็ไม่ได้ดันตัวเองขึ้นไปมากพอเหมือนคนอื่นเนาะ ดังนั้นก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่ามันยังอยู่ในแนวรับเราโซน8บาทนะครับ stop loss ก็ ตรงโซนนี้เลยลึกนิดนึง 7.15 นะครับ แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 8.85 นั่นเอง ตัวถัดมาครับ Origin นะครับตัว Ori เนาะโอ้โหตัว Ori เอาเว้ยเอาเว้ย เชียร์หน่อยเพื่อนๆเชียร์หน่อยสำหรับตัว Ori นะครับตัวนี้แนวต้านมองไว้12บาท cheer up มานิดนึงนะครับก็ใกล้ถึงแล้วเนาะ12บาทส่วน stop loss ก็มองไว้ที่ 10.3 ถ้าหลุดตรงนี้ก็ผิดแผนจริงๆ stop loss รอบนี้ต้องเลื่อนด้วยแต่เนี้ยมองไว้ในกรณีที่รับที่ 10.9 นั่นเองนะครับ อย่างน่าสนใจครับ SAT เป็นยังไงตัว SAT ถือว่าย่อได้ดีนะครับย่อได้ดีเลยSAT นะครับแนวรับมามองไว้ที่ 22.4 เนาะที่ให้ไว้รอบที่แล้วเนาะเพราะว่ามันใกล้ stop loss ที่ 22 บาท แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 24.9 ถือว่ายังมีทรงได้ไป อีกสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวย่อแล้วมันเข้าทำการบ้านเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ อย่างน่าสนใจเช่นเดิมครับตัว TFG นะครับ อ๋อก็ ตัวไทยฟู้ดกรุ๊ปตัวนี้ก็ถือว่าทำ pattern ตรงนี้แหละนะครับไม่ขยับตัวไปแรงมากเนาะดังนั้นแนวรับ ก็สามารถขยับขึ้นไปได้นะครับแต่มาร์คชอบโซนนี้มากกว่าเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนต้านเก่าที่เขาเคยทำไว้นะครับก็ 4.82 เนาะ stop loss 4.54 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 5.36 นะครับ ตัวต่อมาทีม G นะครับตัวทีม G ก็ ยังนะครับตัวนี้ยังเนาะก็ขอผ่านก่อนดีกว่านะสำหรับตัวนี้เนาะแต่แนวรับนะครับมองไว้ที่ 2.94 นะ แต่ตัวนี้มาร์คมองว่า ทรงมันเหมือนจะย่อก็เลยขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับไปตัวต่อมาเลยครับซิก้านะครับตัวซิก้าเนี่ย ยืน5บาทสักทีคือไม่ยืนมาแบบดูดิหลายรอบแล้วแล้วนี่ที่บอกว่าการปิด gap อ่ะ มันต้องทำอย่างนี้นะครับ หัดดูไว้นะ หัดดูไว้เนี่ยให้ทรงเหมือนซิก้านะครับที่มันขึ้นมาปิด gap ถ้ามันปิด gap อย่างนี้ครับ ก็เกิดความน่าสนใจแล้วนะครับแบบนี้ แนวรับนะครับก็มองไว้ที่ 4.82 ครับ stop loss รอบนี้นะครับขอเลื่อนเลยนะ เลื่อนเป็น 4.68 นะส่วนแนวต้านก็ 5.28 เช่นเดิมนะครับและต้านถัดไปคือ 5.7 เลยนะสำหรับตัวซิก้าน่าจะกลับมาแล้วนะสำหรับตัวซิก้านะ โอเคทีนี้เรามาดูหุ้น10ตัวนะครับของวันนี้ก่อนตัวแรกจะเป็นตัว AS นะครับก็คือ Asia Soft เนาะใครที่เล่นเกมนะครับ หลายๆเกมเลยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ เกมดั้งเดิมก็ Ragnarok ถูกไหมครับที่คนเล่นกันเนาะ มาก็เป็นหนึ่งในเกมเมอร์ <laughs> สำหรับ Asia Soft เนี่ยเปิดกระโดดเลยวันนี้นะครับก็ทำ pattern การกลับตัวมองว่าเป็นการกลับตัวเลยนะเพราะว่าคลื่นเนี่ยชัดเจนนะครับ ดังนั้นแนวรับที่เราจะให้ไว้นะครับในโซนของ Asia Soft เนาะก็ขอให้ไปที่ EMA 10 เลยแล้วกันก็ที่ 20.6 นะครับ Stop Loss คือ 19.6 เนาะแนวต้านมองไว้ที่ 24.8 นะไกลเช่นเคย แต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับตัวต่อมา FSMART กลับมาแล้วเหรอ FSMART จริงๆใน pattern ย่อยเนี่ยกลับแล้วนะครับแต่ทรงยังเป็น sideway อยู่อะ แต่ก็ ถือว่าเอามาวางแผนได้นะครับสำหรับคนที่ สนใจในตัว FSMART นะครับมาก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับตัว FSMART เนี่ยทำธุรกิจอะไรนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นพวกตู้กดน้ำอัตโนมัติเนาะถ้าใครที่ไปดูจะเห็นนะครับตู้กดน้ำแล้วตอนนี้เขาทำตู้กดอีกอันนึงที่ เรียกว่าอยู่ในกระแสหรือเปล่าน่าจะใช่นะก็คือเต่าบิน นะครับตัวนี้จะเป็นพวกกาแฟพวกน้ำดื่ม น้ำหวานพูดผิดพวกน้ำหวานนะครับเป็นตู้ชงอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ดังนั้นเดี๋ยวเรารอมาดูตัวงบตัวนี้เนาะ แนวรับนะครับมองไว้ที่ 10.8 นะครับแนวรับส่วนแนวต้าน 13 บาทเนาะสำหรับตัว FSMART เพิ่งเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะ ลองดูนะครับตัวนี้น่าสนใจตรงที่ รับต้านใกล้ ก็เลยให้ความน่าสนใจเนาะตัวถัดมาตัว NER นะครับตัว NER ก็เป็นหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานะครับเราก็เลยวางแผนมันไว้อยู่เนาะ ดังนั้นตัว NER นะครับแนวรับก็อยู่ตรงนี้แหละครับโซน7บาทเนี่ย พอได้7ก็จะเนี่ยกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า Q4 ของ NER เนี่ยผลกำไรเติบโตนะครับมายังไม่เห็นเหมือนกันว่าราคาจะออกมาที่เท่าไหร่เนาะงบที่เขาเติบโตจริงๆแต่ว่ามองไว้ที่แนวต้านคือ 7.75 นะครับส่วนแนวรับก็ให้ไว้ที่7บาทเนาะ แล้วก็แนวต้านแรกเนี่ยคือ 7.75 จริงแต่แนวต้านต่อไปมามองถึง8บาทเลยนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับตัว NER นะ Stop Loss นะครับให้ไว้ที่เดิมแหละนะครับ 6.85 นั่นเอง ตัวนี้ครับที่ติดสแกนมานะครับแล้วก็มาก็ขายไปแล้วด้วยเนาะ ก็คือตัว PJW นะครับมาร์ครับมาวันศุกร์ พฤหัสศุกร์ตรงโซนนี้ 4.64 นะครับรับมาตามแผนที่เราวางไว้เลยเป๊ะๆแล้วเขาก็ขึ้นย่อลงมานะครับกลับลงมาเกือบใกล้ถึงแล้ววันนี้กลับขึ้นไป นะครับจะให้ดูว่าขายตอนไหน ตอนแรกเปิดขึ้นไปถูกไหมย่อเปิดนี่ขายแท่งนี้ครับ 4.86 แล้วเขาก็ยืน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 ตรงนี้แล้วก็ย่อ ก็กะจะให้ย่อลงมาแล้วจะรับอีกนะครับก็ไม่ถึงกลับขึ้นไปยืนที่เดิมเฉยครับโอ้ สุดยอดจริงๆสำหรับ PJW เนาะแต่ว่าที่มาขายส่วนหนึ่งก็คือเราทำการบ้านกันมา แล้วก็ จะให้ดู RSI ตรงนี้นะครับ มันตัดขึ้นแบบเกิน 70 แล้วเนาะก็เลยขายไปนะครับ พอมาดู time frame day เป็นหลักใช่ไหม ก็จะดูสัญญาณของ time frame day นะครับ แต่ตอนขายเนี่ยก็จะไปดู time frame ย่อย เพื่อดูการพักย่อของเขาแล้วก็ขายนั่นเองเนาะ ดังนั้น ตัว PJW นะครับ RSI มันขึ้นไปเกินแล้วเนาะก็เลยอาจจะไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะให้แนวรับไว้หน่อยแล้วกัน ก็คือ 4.66 นะครับในโซนนี้ แล้วก็แนวต้านนะครับก็คือ 4.98 นะครับ ส่วน stop loss มองไว้ที่เดิมครับ 4.38 นะครับ ตัวต่อมาครับ TK ตัวนี้ก็ไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่ แล้วก็ถึงแนวต้าน ค้างไว้ที่แนวต้านเลย นะครับสำหรับตัว TK เนาะ โอเค ถ้าจะ all time ไหม all time ไหม TK ไม่ 12 บาท สำหรับตัว TK นะครับ แนวรับเอามาโซนนี้เลยนะครับ แนวรับ 11.1 ครับ stop loss คือ 10.9 ส่วนแนวต้านคือ 12 บาท ตัวนี้ยังมี gap ให้เล่นนะครับ แล้วก็ทรงมันจะคล้ายกับ PJW นะครับ มามองว่าเนี่ยถ้าตลาดมันมาดันแล้วมายืนในตอนท้ายเนี่ย แบบเนี้ยพรุ่งนี้น่าจะมีการขยับต่อนะ น่าจะเล่นกันต่อ ดังนั้นตัวนี้ก็ยังน่าสนใจนะครับสำหรับตัว TK เนาะ โอ้แต่ RSI เกินเนี่ย ไม่เอาแล้วกันนะครับ ไม่เอาแล้วกัน น่าสนใจแต่ไม่เอา กลัว <laughs> ดังนั้นก็ผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาเนาะก็จะเป็นตัว W เอ้ยตัว WHAUP นะครับ ตัวนี้บอกไปแล้วเนาะแนวรับก็ 10 4.10 นะครับ stop loss 4.02 ส่วนแนวต้าน 4.22 นั่นเองนะครับ ตัวต่อมา III นะครับ III ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ ช่วงนี้ขนส่งก็กำลังมาเนาะ ขอดู time frame หน่อยเผื่อถือ โอเค อ่ะ สำหรับตัว III นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ จริงๆตัวนี้มาก็ เล่น กับเขามาค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับตัว II เนาะแต่ก่อนจะเล่นโซน 11 บาท โอ้ยถ้าหลุด 11 บาทขายเลยเนี่ยโซนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ต้องมาพูดว่า โอ้เดี๋ยวเราจะมาเล่นโซน 16 บาทแล้วเหรอไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้นะเนี่ย อ่ะไม่ว่ากันนะครับ แนวรับวางไว้ที่ 16.1 ครับ stop loss คือ 15.4 เนาะแนวต้าน 18.6 สำหรับ II ถือว่าน่าสนใจครับ ตอนนี้เป็นการกลับตัวแล้ว น่าสนใจนะครับสำหรับ II เนาะตัวต่อมา BM ครับ Bangkok Sheet ตัวนี้ก็หุ้นเหล็ก เราเคยทำการบ้านกันไว้นะครับ แล้วก็ลงมาถึงแนวรับ ยังมองที่เดิมไม่ไปไหนนะครับ ตัวนี้แนวรับ 5 บาทนะครับ ส่วน stop loss ก็ 4.5 เนาะแนวต้านมองไว้ที่ 6.1 ตัวนี้ถือว่า ถ้าถามว่า ใน3 PJW TK BM ตัวไหนยังพอที่จะมีพื้นที่ให้เข้าได้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละ นะครับเพราะว่า RSI มันอยู่ที่แตะที่พื้น70พอดีเป๊ะแต่มันก็ยังไม่ทะลุเหมือนไอ้พวกนั้นน่ะ แต่ก็มันอาจจะมีแรงกดในความรู้สึกมานะมันจะมีแรงกดมาเนี่ยกลัวเป็น bearish แท่งใหญ่แบบเนี้ยอันนี้ก็อาจจะกังวลนิดนึงนะครับแต่สำหรับตัว BM เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับตัว TH นะครับตัวนี้ ให้การบ้านไว้ตั้งแต่วันที่25 พฤศจิกายนนะครับบอกว่าแนวรับอยู่ที่โซนนี้ 2.88 เนาะ stop loss 2.5 แต่ก็ยังไม่หลุด stop loss นะก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับสำหรับตัวนี้ ที่มันติดสแกนมาคือความน่าสนใจครับ มันจ่อแนวต้านนะครับพอมันจ่อแนวต้านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปยืน ตอนโซน4บาทนะครับก็เพื่อนๆก็ลองดูได้ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวขยับแท่งนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ลองดูได้แนวรับก็ 2.88 เช่นเดิมนะครับทำไมวันนี้มีแต่ตัวทรงที่แบบ ทรงน่าสนใจอ่ะเพื่อนๆลองไปทำการบ้านกันต่อนะ เนี่ยงบไม่มีติดลบนะงบไม่มีติดลบ นะครับ ตัวต่อมา CPALL กลับมาแล้วนะครับ CPALL ในที่สุดเนาะดูการบ้านที่ให้ไว้ วันนั้นนะครับจนถึงวันนี้ก็ ไม่ได้นะครับ อ่ะ CPALL อาจจะเป้าสูงเลยนะทีนี้ยกเป้าเลย แนวรับ CPALL นะครับมองไว้ที่โซน62บาทนะครับแต่ถ้าจะแบบ safe หน่อยลงมาตรงโซนนี้ดีกว่า 61.5 เนาะ แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่65บาทนะครับสำหรับตัว CPALL ใครที่ชื่นชอบนะครับในกลุ่มแบบCP เนาะก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับถึงแม้นะครับตัวปันผลจะ 0.9 กับราคา60บาทที่ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับสำหรับมาร์คโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับหุ้นการบ้านนะครับที่ให้กันไว้ มีคนไหนนะครับลองเอาไปทำการบ้านและ ได้หุ้นที่แบบน่าสนใจนะครับแล้วก็บวกกำไรกลับเข้ามาบ้างเนาะในช่วงนี้ นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับมาก็จะพยายามทำมาให้กับทุกคนในทุกๆวันนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้หวังว่าจะถึง500 ซับเร็วๆเนาะถ้าใครที่ ไม่รู้จะคิดแบบไม่รู้จะเอาหุ้นตัวไหนดีก็กลับไปดูหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นะครับที่ทำไว้ให้ทุกวันเสาร์นะครับว่ามีตัวไหนที่มาร์คลองวางแผนนะครับและเดือนกุมภาเนี่ย เราจะเล่นตัวไหนกันบ้างเนี่ยก็ลองไปทำการบ้านกันต่อได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เหมือนเดิมครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าหรือวันพรุ่งนี้นะครับ โชคดีในการเทรดครับสวัสดีครับ